มื้อนี้มาเฮ็ดอันตำหางหวายหางหวายแงะหางหวายขม อยู่บ้านนี่ขั้นพี่นี่บ้านนั่งขั้นพี่นี่ตำหางหวายแงะซะมีก็ขั้นสมะเขือ
เออสมะเขือหมู
สมะเขือ
ม่วง
อืมเขือม่วงก็ได้เขือข้าวก็ได้เนาะ มะเขือดี
อืมพานึ่งคือกัน
จีพาก่อนใส่ ขั้นมะเผ็ดดูนึ่งอ่ะ มะเผ็ดเป็นหอมนึ่งหมดบ่
จำเหรอเออเผาเอา หอมดิ
อืม เนี่ยกะล้างหางหวายแล้วก็มะเขือแกนใหญ่ก็พาถ้าแกนบ่ใหญ่บ่พาก็ได้เนาะ
เออ
มื้อนี้มันลิ้นบ้านน้องอีมา ข้อตำมะเขือมันนี่นี่ ฝนจิตกฟ้าลม
เอ้ย
เบิ่งเมฆเบิ่งเฟือน่ะ ฟ้าลมแห้ง
ทางบ้านดอยทางบ้านปุกเนี่ยนอนนี่
นี่เหือนน้องสาวมันลิ้นหามันบ่ได้มาหึงละ พอดีมันเฮ็ดตำมะเขือกันเลยอืมกี่ข้อห่อตำมะเขือมันจักหน่อยไปกินมื้อแลงฝนตกกลับบ้านบ่ได้ก็เลยกี่ข้อตำมะเขือใส่หางหวายน้องไปกิน ของหนังขั้นนี่ มันจะเผามันจะจี้มะเขือแล้วก็จี้หอมแดงหอมขาว ซอยมันเฮ็ดก่อนมันจะหื้อน้อยบ่พอกิน อันนั้นก็นึ่งหางหวายกับมะเขือ
ต้องเอาล่ากันมา
ถูกเป็นหอม เทียมเทียมอันนี้โอ้ยแม่ <laughs> ตกกลับบ้านมาอะไรตกแห้งแห้งแห้งบ้านนี้
ต้นผ่ามาทางได้นะจะไม่ไปดึงเอาเครื่องเก็บนี่
ถ้าวันไล่มองน้ำคลองในป่าบ้างเลยไร ป่าบ้างง่ายๆมือมันไปขึ้นน้ำคลอง
เออแล้วก็มาเผ็ดเผ็ดดิ เผ็ดเป็นหนัก
บุญเพชรที่นู่นใส่
หัวเราะอย่าง
แม่นมาเผ็ดอันนี้มาเผ็ดเผ็ด ต้องแกนสุดยอดนะ
เย็นว่ะ
อืม เจ้าละแปะลิ้นมันเหรอ เผ็ดบ่ เออสุดยอด
เปรี้ยวสักหมามังเผ็ดอันนี้
เอากล่องให้ นี่
มังเผ็ดปลูกเอง
ห้าแกนจะกระแตดแล่ไปแล้ว เผ็ดสุดยอดพอพอพอ
มัก มักเผ็ดอันนี้นะบ่มักเผ็ดตำแจ่ว เขาปลูกเองอยู่สวนสันนอง ให้ขั้นปลูก เผ็ดแท้เผ็ดว่าเมื่อกี้นะค่อยว่ามักเผ็ดอันนี้ปกติมันจะบ่ค่อยเผ็ดแต่มันว่าเผ็ดแท้เผ็ดว่าบ่เชื่อมันก็เลยจึ๊กฮืออันค่อยแตะลีน
ยอด
ก็เลยฮ้อนลีนเลยบลับ
เดี๋ยวมันแกงหัวกัน
<laughs> ก็เลยฮ้อนลีนเลย
ไม่ใช่ขอไข่
ก็ต้องไปคุยกันที่หลังกล้องอ๋อเงียบๆอ๋อไปว่าสักเกินกัน
เจ้า
แกมกับมาน้ำไปเสิร์ฟกับไปน้ำ ถ่ายแกมได้ไหมแย่งไปพี่ห่าง ไปเสิร์ฟกับติดก้นไปน้ำนางนี่นะ
อยากไปอ่ะก็อยากไป
นางแกมนี่ไปไหนก็ไปด้วย
อยากไป ที่จะตำ
โอ้ยลูกปลาขั้นใส่กะดีกว่าเพราะว่าจะเห็นว่าอร่อยแกมลูกมา ลูกปลาขั้นตับ
อยากตำ
ตำ โอ้ยประวัติล้างมือ
โอ้ยใส่หอมจีใส่มะเขือจีโอ้ออกกันหนึ่งไก่เผ็ดได้
ทายมุมเหมาะๆนี่ห้ามยกเยกลง
ใส่เกลือนิดนึง ถ้าบ่ใส่นี่มันนั่นแหละนะ
ขั้นใส่นิดนึงเราดูขั้นเกลือ ใส่หมดนะเผ็ดเมื่อกี้นะ
อ่ะถ่ายเลย
โอ้เผ็ดนี้สวัสดี
อืมไม่ใช่
โอ้ยบ่โหดบ่โหด
เงียบ
มักเผ็ด
เราค่อยตำไปเจ้าไป
เกินไปละขั้นเผ็ดแกนเดียวนึงนะ เออขั้นบ่ยอมมือใส่ยันที่เผ็ดโหด ตำแก้วมือเผ็ดได้นี่ท่าน นี่คืออีเซ วิธีเพิ่นตำ ประวัตินี่ตำซาโปก โปก
แป้งหนวดซะนิดนึงคน laos กินอันนี้แหละได้ไล่แซ่บๆ
ตัว พอเธอสองโบ กินเยอะหรือเปล่าบอนแต่ก็อร่อยอยู่บนนี่แหละ เนี่ย
เด้อเบิ่งก่อนเด้
เอามนอยู่นี่แหละเนี่ย เนี่ย
อ
เค้กไทยพี่ได้ไหม เนี่ยทันยังมาแม่อยู่นี่ล่ะ
เบิ่งก่อนเด้ อ
ไม่ใช่ก็ไปน้ำถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์
อี ไม่อยากไป
แม่งตำหมง
ฉันอยากไป
มะเขือนี่เปื่อยบักไว้ขั้นมะเขือน่ะแต่ต้องตำทั้งไหวก่อนแม่น
เอาไว้ ไม่ได้หน่อย้
โอ้เปื่อยแล ว
อันนั้นเปื่อยแหละทั้งไหวนะแก้มประวัติปวดค่ะ
เปื่อยแล้ว
แต่เธอขอให้เลยอ่ะ
นี่
จำไม่นี่
ช่างมีทำไมล้างมีทำไม
อ๋อ
แม่
ทางไหวท่านกี่บุเปื่อย
เปื่อยแล้ว
นั่นแม่
เปื่อยหมดแล้ว อ้าวหางไหวไฟ
ฮ่าฮ่า
ฮ้อน
เออเพิ่นเอาห้องปมเปอร์มาใส่บ่
ใส่ได้
เค้กไปเอาห้องปมเปอร์น่ะมา
ห้องคอมเปอร์
ห้องตำเปอร์
เปื่อยไล่มันบดเจ็บอันนี้
อยู่คนโยคนโยคนน่ะ เจ้า นั่นแหละเอามา นี่ไล่พ้นเนาะสักนิดนึงเนาะ
ไว้ให้จักต้มเดี๋ยวเจงม้วนอื่น วันนี้ได้ในหนึ่งต้ม ต้มไว้แกง เออเอาใส่อันนี้แล้ว หางไว้คม
อ่ะปวันอีไทยยักออกกล่องกับปวันอีไทย
เอานั่ง
นะ
อืม
นั่งไหล แกม
แก้มนั่งนะมึง
แกมนั่งนี่
เออเออเห็นหนุ่มคำ
เอ้ยเห็นน้อง
เห็นหนุ่มเต้าเฮวมัน
เออ ฮ้อนไก่อยู่มอเตอร์ไฟเนี่ย
ปันแม่คำเดือน ตายแล้วไอ้ขั้นเห็นหนุ่มเฮวไปละ มาแกมเนาะ
แม่นบอก
มันไอ้กันทายอันก้นประวอนนะเนาะไทยตูดประวอนนะเนาะ ตูดลุงคนอีกออกตลอด เสื้อขาวมันเป็นอันลูก คัน มันแม่บ่มีผิดเลยหุ่นห่างบ่ต่างกันเลย
เอามีไส้ปะเนี่ย
แกมนี่เป็นลูกฮอตเสีย ติดตูดประวอน
ก็ว่าอยากติดอ่ะ
อืม
อยากติด
เหล่ากับปากบ่เป็นปากหย่อนกันเลย
เอาละเนี่ย วันนี้ใส่มะเขือแล้วเนอะ
ว้าว
โอ้ยเป็นไงไงโอ้น่ากิน แมวแมวก็อยากออกกอง แมวเอาแมวออกไก่
เออปอกง่ายเนาะขนาดนึงแล้วเนาะ
อืม แต่มันบ่ห้อมคือห้อง
นี่มันลองตำมะเขือสะห้างไหวขม บ่คั่วกะคั่นน่ะ
อยากกลัวกับกลัว
ตัวมักหรือบ่มักควร
แค่หมักอยู่กับบ่กลัวละ
เป็นกินบ่ได้เลยเค้กน่ะเค็ด
บ่กลัวละ
อืมคั่วเพิ่นก็บ่ค่อยมักคั่วปานนั้นเลย
แมว แมวออกไปมันน่าเกลียดไหม ตำแห้งมาได้มันเต้นสตา
เค้กห้อมปมเปิงที่แม่ซอยซะ
ห้องปองเปิดสิ
ล้างแล้ว
ขนาดนั้นน่ะ
ล้างแล้วสิ
ป้าวอน
เออเพิ่นวางเจ้า
ป้าวอน
เจ้า
ป้าวอน
แน่แน่แน่
โอ้ย
เด็กดื้อละหั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ล้างสะอาดแท้ว่ะเค้ก
ล้างทุกคน
ล้างบ่
ตัดหางมันออกเอ้า
เด็ดออกแล้วเด็ดออกแล้ว
อืม เอาล้างเป็นบางเป็นนี่ โอ้น่าแซ่บ มันหนึ่งกับใส่หอมชิมมันดู อืม แซ่บ
แม่ชิมไป
อืมอืมอืม
เผ็ดเด้
เผ็ด อืม
แก้มกินได้บ่นะ
แก้มชิมดู ชิมชิมดูอร่อยชิม
ห้ามให้นะแกมเผ็ด
อืม
อร่อย
อร่อย
บ่เผ็ด
ขมนิดหนึ่งเนาะ
บ่บ่ขม
ขมมันหางไว้น้อยหนึ่งหมอกแสบ
คมหางไว้นิดหนึ่ง
มันจะขม
ขมขมมันมัน
มันจะขมเนาะ แม่ว่าจะขม
บ่เผ็ดแม่นบ่แกม
บ่
หอมแป้น
บ่เผ็ด
อันนี้ก็ซอยหอมแปนใส่ คนไทยห้องเมียงผักชีฝรั่งบ่กะ เมียง
หอมแป้นเหมือนกันนะ
หอมแปน
อืม
จะมีอย่างหอมผักชีฝรั่ง
ชีลาผักชีฝรั่ง ชีละกา
laos แท้ๆห้องผักหอมไทยเนาะ
อันนี้นี่
laos ทางห้องซ่าทางสว่างนะคะว่าผักหอมไทย
หยวนหอมหอมปมเปอร์
ไม่ได้ยินนะอันก๊อบอะไรว่าหอมผักชีฝรั่ง
จางนิดหนึ่งเลยแค่เปลี่ยนน้ำตาลเลย ชิมมึง ความเผ็ด
เขาคือประวัติซีมเบิ่ง
ฮะ อ่ะแม่อ่ะถ่ายดู
เผ็ดป่ะ
ไม่ใช่ถ่าย
เห็นเผ็ดเห็นเอ่ยเมี่ยง
ขนาด
หนังค่ำนะกินบ่เผ็ดจากไหน
บ่เผ็ดเลย
กินเผ็ดไล่เป็นกระเพาะ
บ่มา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 
เติมยังเติม
เบิ่งประวัติซีมกัน
ถ้าบัวเผามันบ่น่ากิน
เฮ้ย เดี๋ยวหานี่
เกือบเค็มเมื่อกี้นะพอดีเนาะ
อืม
เด็กบ้านนอกกินเผ็ดได้กินเจียวได้